สวัสดีค่ะ คุยพระเครื่องกับเรืองสุรัตน์ EP 10 นี้จะมาเล่าเรื่องคำยกย่องและคำทำนายของหลวงปู่โต๊ะถึงหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือค่ะ เมื่อปี 2524 ได้มีพิธีพุทธาภิเษกพระเครื่องที่วัดสุทัศน์เทพวราราม ในพิธีครั้งนี้ได้มีการนิมนต์พระเกจิอาจารย์ที่แก่กล้าทางพระเวทมาร่วมนั่งปรกปลุกเสกกันมากมายหลายรูป อาทิ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี หลวงปู่ทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ ในครั้งนี้หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือก็ได้รับนิมนต์ด้วยเช่นกัน เมื่อถึงเวลาปลุกเสกพระอาจารย์ต่างๆก็สงบนิ่ง นั่งปลุกเสกไปตามถนัดของแต่ละรูป จนแล้วเสร็จพิธีลูกศิษย์ของหลวงปู่โต๊ะคนหนึ่งได้คลานเข้าไปกราบหลวงปู่โต๊ะแล้วเรียนถามท่านว่า หลวงปู่ครับ ในพิธีนี้มีพระอาจารย์องค์ไหนอีกบ้างไหมที่เชื่อถือได้ หลวงปู่โต๊ะชี้มาที่หลวงพ่อพรหมแล้วกล่าวกับศิษย์ผู้นั้นว่า โน้นไง องค์ที่นั่งอยู่ตรงมุมโน้นนั่นแหละ รู้ไหมพระรูปนั้นท่านชื่ออะไรมาจากไหน เมื่อศิษย์คนนั้นมองตามพอพบเห็นแล้วจึงกราบเรียนหลวงปู่โต๊ะว่า ท่านคือหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือจังหวัดอยุธยาครับหลวงปู่ เพื่อนๆผมหลายคนก็เป็นศิษย์ของท่าน หลวงปู่โต๊ะพยักหน้ารับทราบ แล้วกล่าวต่อว่า พระรูปนี้มีสมาธิพลังจิตแก่กล้ามาก ต่อไปภายภาคหน้าจะมีชื่อเสียงโด่งดัง นั่นคือคำยกย่องและคำทำนายจากพระสุปฏิปันโนอีกรูปหนึ่ง ในหลายๆรูปที่เคยยกย่องหลวงพ่อพรหมค่ะ เรื่องราวนี้คุณประเสริฐเรืองสุรัตน์ได้บันทึกมาจากคำบอกเล่าของหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือโดยตรงอีกเช่นกันค่ะ คุยพระเครื่องกับเรืองสุรัตน์ EP 11 จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุมงคลหรือเกจิอาจารย์ท่านไหน ลองติดตามชมกันได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ